คือช่วงกลางเดือนไปแล้วจะสำเร็จที่ติดต่อไว้เนี่ยจะได้นะคะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์แอนค่ะ
โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะ
การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวราศีพฤษภค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาราศีพฤษภและชาวราศีพฤษภนะคะ
ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ จากทางช่องของเราด้วยนะคะ
ราศีพฤษภค่ะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน หรือผู้ที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านสถิตในราศีพฤษภ ท่านคือชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ
แคปชั่นนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก่อนจะสิ้นปี มีเจ๊ดัน
มีเจ๊ดัน มาดูกันว่าเจ๊ดันจะดันทางไหนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่โดดที่เด่นก่อนว่าโดดเด่นดันทางไหนอะ
อาจารย์แอนจะเสนอโดดเด่น โดดไหวไหม
ว่าเอ้ย
<laughs>
<laughs> โดดไหวแต่พื้นไหวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
เออ ฮะ
อ่ะ เจดันนะคะ เจดันก็ชัดเจนมากเลยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ โดยเฉพาะงานที่ทำกับครอบครัวค่ะ ถ้าลักษณะงานของคุณเนี่ยเป็นงานที่ทำร่วมกับครอบครัวหรือที่เราเรียกว่างานกงสีเนาะพี่สิ
อืม อืม
งานกงสีงานบริษัทที่ร่วมกับครอบครัวค่ะ หรือว่าค้าขายง่ายๆเลยค้าขายร่วมกับครอบครัว คุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคนในครอบครัวของคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ
อืม
อืม
เด็กๆก็คงขายไม่ได้อะ อืม เราต้องใหญ่แล้วแหละ
<laughs> ถ้าเด็กๆก็คือเป็นลูกมือ แต่ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะแบบ เออ ลื้อไปทำอันนี้เลย
ถูกต้องนะคะ
นำเสนอมาต้องนานว่า เออ ป๊าจะทำอันนี้ ทำได้ไหม ป๊าก็จะสนับสนุนในช่วงนี้นะคะ
ดีมาก
อืม และอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นของชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ใครที่ทำงานในด้านความรู้ ความสามารถ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง
อืม
อาทิเช่น คนเป็นเทรนเนอร์
อืม
อันนี้แอนอาจจะดูเรื่องของออกกำลังกายบ่อยหน่อยนะคะ body มันฟ้อง
ดู ดูเฉย
<laughs> ดูเฉยๆ นอนดูให้เป็นกำลังใจ
ๆไม่ไม่เคยคิดจะทำ
เออ อย่างเช่นคนที่อยู่สายวงการกีฬาแบบนี้ออกมาออกกำลังกายใช่ไหม
อืม
แล้วก็ลงในช่อง
ใช่
YouTube
อืม
ช่วงนี้ก็คือการออกกำลังกายของคุณเนี่ยมันได้รับความสนใจ คนหยิบไปหยิบไปเปิดหยิบไปแนะนำแล้วคุณก็ ได้เสียงตอบรับที่ดีได้คนที่ติดตามเพิ่มขึ้น
อืม
หรือว่าคนที่ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับการบรรยายความรู้ความสามารถเนาะอย่างเช่นพวกเราก็ได้นะ
อืม ได้ค่ะ
สำหรับใครที่เป็นหมอดูมาดู แล้วคุณกำลังทำช่อง YouTube จะบอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยจะได้รับการตอบรับที่ดี มันไปโดนใจลูกค้าโดนใจคนชม
อืม อืม
แล้วก็มียอดกดยอดติดตามเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อาจจะเผอิญคลิปนั้นเป็นไวรัลไปเลย วุบปุ๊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 บ
ใช่
อ่า
ในอีกมุมนึงเนี่ยจะบอกว่าชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าทำงานด้านความรู้ความสามารถอย่างที่แอนบอกไปแล้วคุณลงสื่อจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณอาทิเช่น ถูกเชิญไปในงาน
อืม
ร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ ในงานอีเวนต์นี้ด้วย ถูกเชิญไปบรรยายตามโรงเรียนตามสถานที่ต่างๆนะคะ
อืม
ถูกเชิญให้ไปเป็นโค้ชในการอบรมอบรมหนึ่งแล้วคุณก็จะได้รายได้ค่ะ หลักๆชาวราศีพฤษภจะได้รายได้จากความรู้ความสามารถตัวเอง และรายได้นั้นมีเจ๊ดันอยู่เบื้องหลังค่ะ มาดูในเรื่องที่อยู่นะคะ ที่อยู่จะบอกว่าชาวราศีพฤษภปลายปีแล้วเนาะพี่ศรีอยากจะได้บ้านสักหลัง
อืม
อยากจะได้ที่ดินตรงนี้ในการทำมาหากิน ช่วงนี้ล่ะค่ะ ที่ดินบ้านที่คุณได้ติดต่อไว้เนี่ย แนะนำเป็นพิเศษก็คือช่วงกลางเดือนไปแล้วจะสำเร็จที่ติดต่อไว้เนี่ยจะได้นะคะ
อืม อืม หลักทรัพย์ว่างั้น
ใช่ และการเจรจาธุรกิจค่ะของชาวราศีพฤษภในช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องวางแผนไว้นะคะ อย่างที่บอกว่ามีเจดันใช่ไหม แต่สำหรับในลักษณะงานบางงานเจดันเขาอาจจะไม่ได้แบบว่ามาดันมา support สนับสนุนอะไรเลย เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนค่ะเป็นช่วงวางแผนไว้ก่อน แต่ช่วงกลางเดือนไปแล้วค่ะ กลางเดือนไปแล้วเนี่ยถ้าคุณต้องการคนสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ให้ไปในช่วงนั้น ให้ไปพบปะไปติดต่อในช่วงนั้น กลางเดือนไปแล้วจะเป็นจังหวะที่ดีกว่าในการเจรจาธุรกิจ ให้มีเจดันมีคนช่วยเหลือค่ะ
อืม
มาถึงเรื่องที่ต้องระมัดระวัง
อือฮึ
อาจารย์ศรีมีเรื่องแนะนำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเรื่องที่ต้องระวังของชาวราศีพฤษภมีอะไรบ้างค่ะ
สำหรับชาวราศีพฤษภนะนะคะ เรื่องที่ต้องระวังอันดับแรกเลยนะคะ ตัวเรานี่แหละต้องระวังเลยนะคะเพราะว่าในเดือนนี้นะ
อืม
ในช่วงนี้เลยนะคะ คุณเนี่ยต้องระวังทุกเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะอันดับแรกก็คือคำพูดคำจานะคะ
อืม
เพราะว่ามีเกณฑ์นะคะ
อืม
จะหัวร้อนนะคะ ใจร้อนนะคะ แล้วเกิดพูดอะไรที่มันไม่สวยไม่ดีขึ้นมานะคะกลายเป็นว่าเราไปทะเลาะกับคู่กับคนในครอบครัวกับหุ้นส่วนนะคะ
อืม อืม
เพราะงั้นจะเกิดเหตุเพราะปากนะคะ อันดับแรกระวังนะคะ คำพูดคำจาใช่นะคะ
จังหวะ จังหวะมีเจดันแต่ปาก ปากราศีพีฤษภดันดีด้วย
ปากด
เจ๊แบบอื้อหือเห็นปากอย่างนี้
อืมกะกำลัง กำลัง อืม อุ๊บ
เจ๊ชะงักเลย
ถูกนะ เพราะงั้นนะคะ ดีลให้ดีนะคะ พูดให้ดีนะคะแต่ถ้ามันเป็นสคริปต์หรือเป็นอะไรที่เป็นคอนเทนต์ของเรา
อืมอืม
อ่ะ โอเค
อืม
ชัดเจนให้มันชัดเจนไปนะคะ
อ่า ถ้าเกิด
อ่า
ถ้าเกิดคอนเทนต์ของคนที่อยู่ช่อง
นะคะ
YouTube เนี่ยคอนเทนต์ขอ่งคุณแบบ
ใช อืม ต้องต้อง
ต้องฝีปากดีๆ
อ่า
จัดจัดจ้านจ้านอย่างนี้อันนั้น
อ่าอันนี้ ไม่ว่ากันนะคะเป็นเรื่องๆนะคะ
เอออันนั้นคือใช่
นะคะ
อันนั้นคือนับว่าเป็นจุดเด่น เพราะคุณรู้ไงว่าเอกลักษณ์ตัวตนของคุณเป็นแบบนั้น
ถูกต้อง
แต่ไม่ใช่แบบว่าเอาจุดเด่นไปสร้างความเสียหายให้คนอื่น
อืม
อย่างเงี้ย
<laughs>
หรือจุดเด่นไปกับคนที่จะมาสร้าง
ถูกต้อง
สร้างรายได้สร้าง power ให้คุณอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะนะคะ
ใช่นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องเอกสารสัญญาด้วยนะคะ
อืม
ผิดพลาดนะคะ เพราะงั้นเรื่องเอกสารเนี่ยสำคัญนะคะ เพราะงั้นถ้าคุณทำงานไม่ว่าจะทำงานหรือเซ็นเอกสารหรืองานประจำที่คุณเซ็นก็แล้วแต่
อืม
อย่าลืมตรวจเช็คทุกครั้งนะคะ เพราะมันมีช่วงจังหวะที่คุณจะมีโอกาสพลาดได้ในช่วงนี้ระวังให้ดี
อืม อืม
ซึ่ง ซึ่งการพลาดนั้นน่ะ อย่างที่อาจารย์ศรีบอกเมื่อกี้ มันพลาดจากตัวเราเองนะคะไม่ใช่ใครเลย
อืม อืม
แสดงว่าคุณอ่านไม่ดี
อืม
แสดงว่าคุณเขาพูดมาแล้วคุณเข้าใจอีกแบบนึงอย่างเงี้ย คุณต้องถามกลับย้ำไปว่ามันใช่ไหมที่เราเข้าใจ
อืม
นึกภาพปะ
อืม
สมมติเรามี อ่า โอเค ร่วมทุนกันขายของเนาะ เฮ้ย เราได้เท่าไหร่ คุณได้เท่าไหร่
อืม
อันเนี้ย นี่คือความหมายที่อาจารย์ศรียกตัวอย่างนะคะ คือจะเสียเพราะเราเอง เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องเข้าใจให้ถูกด้วยกับที่เขาสื่อสารมา
อืม
หรือเราสื่อสารไปเขาเข้าใจให้ถูกนะคะ
ใช่ หรือที่แอนบอกว่าในช่วงเดือนนี้ใครที่ทำงานกับคนในครอบครัวเนี่ยเขาจะให้การสนับสนุนใช่ไหมคะ
อืม อือฮึ ใช่
แต่ว่าคนในครอบครัวเนี่ยบางอย่างเขามาปรึกษาคุณเรื่องของเอกสารสัญญา
อืม นั่นแหละ
คุณก็ต้องรับฟังเขาด้วยนะ แล้วก็ให้คำปรึกษาเขาด้วยอ่าใช่
อ่านรายละเอียด อ่าอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะ โดย โดยรวมไม่ใช่แต่เรื่องเรานะ เรื่องเอกสาร คนในครอบครัวทุกคนนะผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะคะ
อืม
เพราะงั้นดูให้รอบ
อ๋อ ใช่ อาทิเช่นว่าคนในครอบครัวของคุณเนี่ยเขามีเรื่องเอกสารเข้ามาให้ไปแบบ
อืม อืม ใช่
อ่าให้เอาเงินไปฝากให้ไปจ่ายค่าตรงนี้
ไปประกันหน่อยเออ
อย่าลืมตรวจตรงนี้ให้กับคนในครอบครัว
ไปค้ำประกันไปทำอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังดีๆนะคะ
ใช่ เพราะเขาอาจจะเสียหายไง พอเขาเสียหายปุ๊บปกติสภาพคล่องเขามีแล้ว
เรา ถูก
เขาต้องมากระทบคุณแล้วทีนี้
เราโดนด้วยแน่ๆนะคะ
เออพี่สีแอนโดนไปอ่ะ ยังไงเราคนในครอบครัวเดียวกัน
<laughs> ไม่ เราเลิกเป็น <laughs> เราตัดขาดพี่น้องตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
พี่สีช่วย ช่วยแอนสักหน่อย กาสลองซองปีบขึ้นมาทันทีจ้ะ
อ่าโอเค ที่บอกแล้วนะ เมื่อกี้โยงไปในเรื่องการเงินนะคะ เพราะงั้นนะคะ
อืม
มีโอกาสในตัวคุณด้วยนะคะในครอบครัวด้วย
อืม
มีโอกาสถูกหลอกนะคะถูกโกงในเรื่องการเงิน
อืม
ทำให้เสียเงินเสียทอง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีงานหรือมีโปรเจกต์หรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่คุณบอกเฮ้ยจะลงทุนหรือมีคนมาชวน
อ๋อ
คุณดูให้ดีๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ถูกหลอกด้วยนะ
สม สมมุติแอนเป็นคนที่กำลังกิ๊กกักกับอาจารย์สีอยู่ตอ่นนี้
อือฮึ ใช่ใช อืม
สีครับ ผมจะลงทุนตรงนี้สีช่วยผมสักห้าแสนสิครับ
อืม อืม หรือไม่หรือไม่ก็ลงทุนกับผมไหมครับ อ่าอันนี้แหละระวังดีๆถ
เออ ไหนๆเราก็จะเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วสี
ู ก ถูกนะคะ
สีให้ไหมเนี่ย
ไม่ให้
ถ้าสีให้สีโดนแน่
สีไม่ให้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มาถึงตัวเรา ตัวเราสุดท้ายคือต้องสกรีน
อืม
เพราะคุณนั่นแหละจะเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด หรือถ้าคนในครอบครัวมาขอความช่วยเหลือ
อืม
ก็กลายเป็นตัวเรานั่นแหละ พลาดเอง
อื
<laughs> เขาอุตส่าห์มาปรึกษา
ม
แต่เราถ้าเรายังพลาดอันนี้แหละ คือต้องไม่ได้นะนะ สกรีนดีๆนะคะ
ใช่
อ่า
สรุปคือเสียหายเพราะตัวเองอืม
ตัวเองเป็นหลักนะคะนะคะอ่ะ
อืม เรื่องสุขภาพมีทิ้งไว้ให้ชาวราศีพฤษภด้วยไหมคะพี่สี
มีนะคะ ดวงตานะคะ เพราะงั้นใครที่สุขภาพตอนนี้พื้นเดิมนะคะ
อ่า
ถ้าเกิดดวงตามีปัญหาอยู่แล้วนะ ต้องไปรักษานะ ช่วงนี้คือไปดูแลไปรักษาไปหาหมออย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ
อืม
เพราะงั้นคุณมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับดวงตานะคะ เพราะงั้นหรือนะคะระมัดระวังอุบัติเหตุ อาจจะซุ่มซ่ามนู่นนี่นั่น
อืม
เอ้ยแว่นแทงเงี้ย
อืม <laughs> แหม ยกตัวอย่างซะบาดหมางนะ
อุ๊ยอะไรเงี้ย เออนะคะ
เรารักกันค่ะ อันนี้เป็นภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นเฉย
ใช่เราเรารักกัน เรารักกันนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะคะ
ๆอืม
พ่อนะ อะไรที่อาจารย์ศรีจะเน้นว่าผู้ชาย
พ่อทำไมเน้นจังเลยอะคะ พ่อ
พ่อ อาจารย์ศรีจะเน้นนะคะ คนในครอบครัวที่เป็นผู้ชายนะคะ
อืม
ระวังนะคะ หมายถึงว่าเขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ แล้วเราจะเดือดร้อนไปด้วย
อืม
อาจจะดูแลรักษาหรือเสียเงินเสียทองไปดูแลเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลคนในครอบครัวด้วย
อืม
หรือถ้าสมมุติคนในครอบครัวที่เป็นผู้ชายเขามีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว ก็อย่าปล่อยปละละเลยในช่วงนี้
อืม อ่าให้ติดตามอาการอืม
ต้องระวังเป็นพิเศษ ใช่ อย่าลืมไปหาหมอ อย่าลืมกินยา อย่าลืมอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
อย่าปล่อยปละละเลยในช่วงนี้นะ จะเกิดปัญหาได้นะคะ อ่ะ
ก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ทั้งในมุมเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังเราก็ขออวยพรชาวราศีพฤษภเนาะ
ใช่ค่ะ
ชาวราศีพฤษภก่อนจะสิ้นปีมีเจ๊ดัน ก็ขอให้ดันไปในทางที่ดี
อืม
มีรายได้ได้โชค ได้เงินได้ทอง ได้โอกาสที่ดีค่ะ
โอเคนะคะ สำหรับอาจารย์ศรีเนาะ ขออวยพรให้นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแรงทำงานหางานหาเงิน แล้วก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ
อาจารย์ศรีเขาจะบอกว่าขอให้แข็งและแรงดีค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์ของเรานะคะ สามารถติดต่อแอดมินตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
อยากให้เราทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ สามารถแนะนำมาได้นะ ที่คอมเมนต์เลยนะ
ได้เลย
แล้วก็ฝากติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
เจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ